สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิพามาเที่ยวตลาดสดเมืองพลตอนเช้าๆกันนะคะก็สิมีของขายมากมายหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นของ เอ่อ สดแบบนี้กันนะคะก็มีบักพริก มีบักเขือเทศ แล้วก็ มีกล้วยกันนะคะ ที่นำมาขายเนาะก็ มีทั้งส้มผักกันนะคะส้มผักก็มีทั้งส้มผักกาดผัก หอมกันนะคะ
อันนี้ส้มผักเด้อจ้า นี่ส้มผักจ้ะ
จ้าส้มผักกาดจ้า กาดเขียวปี ผักกาด ผักหอม
ขายถุงเท่าใดคะ
สิบบาท
ถุงสิบบาทถุงใหญ่ๆเด้อค่ะ
สองสี่ สองสี่หกเจ็ดเจ็ด
แล้วอันนี้ก็เป็นไก่ทอดเด้อจ้า นี่ไก่ทอดกันจ้า ไก่ทอดหมูทอด
เดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะก็สิเป็นผักที่เตรียมเอาไว้ท่าขายนะคะ เป็นผักสดก็มี หลายอย่างกันนะคะ มีต้นหอม มีฟัก มีกะหล่ำมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกกันค่ะ สำหรับร้านนี้ก็ขายก๋วยจั๊บขายก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
อันนี้ก็ก๋วยจั๊บกันนะ อ๋อ มีดักแด้จ้า นี่ดักแด้
ค่ะดักแด้
มุมทางนี้จะเป็นกับข้าวกันนะคะ อันนี้เป็นกับข้าวกันจ้า
ลาบปลาลาบไก่ด้วยจ้า
อันนี้ลาบปลาลาบไก่อันนี้ป่น
อันนี้ป่นจ้านี่ลาบปลาค่ะ อันนั้นแจ่วแมงดาจ้า
อันนี้เป็นแจ่วแมงดากันนะคะ
แจ่วอันหมู่นั้นซุปหน่อไม้
อืม อีปู อีปูก็มีจ้ะ
เออปู แม่นปูก็มีนะจ้า
ปู ปูขายถุงเท่าใดคะ
ยี่สิบ
ปูขายถุงยี่สิบ
จ้า
อืม
มีกบมีเขียด
มีกบมีเขียดค่ะ
ของป่าของบ้านเรา ไปไต่มาใหม่ๆจ้า
อืม เอาขนม จีบอีกกี่ไม้
กี่ไม้ใส่รวมนะครับ
จ้ะ
สำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวเมืองพลนะคะก็สิของขึ้นชื่อเนาะก็สิเป็นหม่ำเมืองพลไส้กรอกเมืองพลกันค่ะ
ได้แล้วพ่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่อีกในคลิปต่อไปกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ